อ่าเสียงนุ่มๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมเซลฟุกจัดให้นะครับวันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านนะกระเจ้า Kawasaki Z แปดร้อย นะครับตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบสี่ นะท่านผู้ชม เป็นสีส้มนะครับล้อทองนะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยดีกว่ามา สำหรับใครนะฮะที่เข้ามาชมคลิปของทางร้านเราแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทั้งสองช่องทางเราด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook PK Superbike Nonthaburi หรือช่องทาง YouTube PK Superbike Nonthaburi เพื่อจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเรานะครับผม สีค่อนข้างสดมากนะท่านผู้ชมคันนี้นะครับ อ่ะมาเรามาไล่ของแต่งกันหน่อยนะ ชิวหน้าดำนะครับสวยๆไลน็อตไทเทนะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งนะครับทั่วไปนะ บางโคนหน้าคาร์บอนนะครับผม แล้วก็คันนี้ล้อทำเป็นสีทองแบบว่า ทองอ่อนๆนะท่านผู้ชม แล้วก็จะได้กาดหม้อน้ำนะครับ ชุดข้างนะใสๆนะครับผม แล้วก็คันนี้จะได้เป็นท่ออัลฟาเลสซิ่งนะทรงเนี่ยจะคล้ายๆพวกอาคานะท่านผู้ชมปลายคาร์บอนนะครับ ต่อมาด้านหลังก็จะเป็น ไฟท้ายจะเป็นแบบเลี้ยวในตัวนะท่านผู้ชมแล้วก็โซ่สเตอร์แต่งนะครับผม สวยๆ นะแล้วก็เบาะนะครับ เป็นลาย Kevlar นะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงสำหรับคนขับเนี่ยปาดเขาปาดเบาะมาให้เรียบร้อยนะเผื่อใครที่ส่วนสูงไม่มากนะครับกำลังนั่งได้พอดีนะ แล้วก็กันรอยถังคาร์บอนนะครับผม แล้วก็ฝาถังน้ำมันแต่งนะ แล้วก็พวกจุดเนี้ยก็จะไล่น็อตไทเทนะครับอ่ะมาเลขไมล์กันหน่อย คันนี้ก็วิ่งอยู่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะท่านผู้ชม ใครที่สนใจเจ้า Z แปดร้อย คันนี้นะก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมหรือนะฮะใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายร้านเราติดตามได้ที่เพจเราเพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะหรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะ พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi ร้านเราเนี่ยก็จะอยู่แถวแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะเออ ผมก็จะพามาชมคร่าวๆประมาณนี้นะสีจริงเนี่ยค่อนข้างสดพอสมควรนะท่านผู้ชม ก็ใครที่กำลังมองหารถสภาพนางฟ้านะครับมันก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะ PK Superbike Nonthaburi นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าเซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ